เขาคือเทวดาผู้ที่เคยเปี่ยมไปด้วยอำนาจและชื่อเสียงอันมากมาย ต่างก็ให้ความเคารพเขาในนามของท่านจอมปีศาจ
Well, well, well. This will be fun.
สวัสดีเหล่าชาว Hazbin and Helluva ในวิดีโอนี้เราจะพาไปเปิดแฟ้มประวัติ เทวดาผู้ร่วงหล่นจากนครสวรรค์ Lucifer Lucifer นั้นนับว่าปรากฏตัวมาแทบจะเรียกว่าเสี้ยววิกันเลยทีเดียว เขาโผล่มาเพียงแค่สองครั้งเท่านั้น ครั้งแรกคือโผล่มาในช็อตแรกจาก intro Hazbin Hotel Plot ช็อตที่สองก็อยู่ใน Hazbin Hotel Plot ก็เพียงแค่เสี้ยววิมาเป็นเงาเฉยๆ แต่สิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือ ความรักของเขาที่ทำให้ตัวเขาถึงขั้นต้องก่อกบฏกับผู้เป็นพ่อหรือพระเจ้านั่นเอง แต่ขอหยุดไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชม คืออย่างนี้ประวัติของ Lucifer นั้นก็ไม่มีเช่นกัน มีแค่กล่าวไว้เพียงว่าเป็นพ่อของชาลีและเป็นสามีของลิลิธและทำธุรกิจลูลูแลนด์ในนรก เพราะงั้นนี่จะเป็นครั้งแรกที่ผมจะเปิดประวัติจากแฟนดอม และผมขอบอกเลยว่าข้อมูลต่อไปนี้จะไม่เป็นการเชื่อมโยงและการตีความขึ้นมาเองทั้งหมดนะครับคุณผู้ชม โดยประวัติของ Lucifer นั้น ถ้าอ้างอิงตามตำนานของ Lucifer นั้น จะเป็นเทวทูตผู้ร่วงหล่นจากนครสวรรค์เป็นตัวแทนแห่งบาปของความเย่อหยิ่ง และตอนที่พระเจ้าได้สร้างมนุษย์ขึ้นมา ทุกท่านคงจะเข้าใจว่ามีเพียงแค่อาดัมและอีฟ แต่ความจริงแล้วพระเจ้าได้สร้างสตรีที่งดงามมาและมีความแข็งแรงและสติปัญญาเทียบเท่ากับอาดัม สตรีท่านนั้นมีนามว่าลิลิธ พระเจ้านั้นได้สร้างให้สองคนนี้มาขยายเผ่าพันธุ์บนโลกที่ได้สร้างไว้ แต่ตัวของสวรรค์ก็ได้สร้างกฎไว้ว่าเทวทูตจะไม่มายุ่มย่ามกับเหล่ามนุษย์เป็นอันขาด ซึ่งตัวของ Lucifer นั้นมักจะมานอนเล่นบนโลกบ่อยๆ และมักจะถูกพี่น้องตักเตือนอยู่เป็นประจำ แต่แล้ววันหนึ่งเขาได้พบกับลิลิธ แน่นอนเมื่อชายกับหญิงได้พบกัน เป็นสิ่งแรกที่ Lucifer นั้นได้สัมผัสคือ รักแรกพบ และนั่นเป็นครั้งแรกที่ Lucifer ได้สัมผัสสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าความรัก และหลังจากนั้น Lucifer ก็ได้ลงมาอยู่บนโลก และได้ทำความรู้จักกับลิลิธ หลายวันต่อมาพวกเขาได้ตกหลุมรักกัน เมื่อพระเจ้าได้ทราบเรื่องนี้ พระเจ้าจึงส่งให้ทั้งสองลงไปในดินแดนดินแดนหนึ่ง ที่มืดมิดและหนาวเหน็บ และในเวลาถัดมานั้น ที่นั่นจะถูกเรียกกันอีกทีว่านรก หลังจากนั้น Lucifer กับลิลิธก็ได้เริ่มสร้างทุกอย่างจากที่ดินแดนนั้นว่างเปล่าและรกร้างแห่งนี้ หลายร้อยปีได้ผ่านไปนรกก็มีทั้งหมดสี่วงแหวน ในรายชื่อวงแหวนที่มีการเปิดเผยออกมามีเพียงแค่สี่วงเท่านั้นคือ Pride Ring Greed Ring Lust Ring และ Wrath Ring ส่วนรายละเอียดขอไว้ในคลิปถัดๆไปนะครับคุณผู้ชม และหลายร้อยปีผ่านไปอีกหลังจากนั้น ในที่สุดสิ่งที่ล้ำค่าที่เกิดมาจากความรักของชายกับหญิงเธอคือลูกสาวที่น่ารักเปรียบดั่งเทวดาในร่างของปีศาจ เธอคือชาลีมอร์นิ่งสตาร์ และนั่นจะเป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบของนรกแห่งนี้ ชื่อจริงชื่อ Lucifer ส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซน เป็นเพศชาย และสถานะสปีชีส์เป็นเทวทูตตกสวรรค์ ความสัมพันธ์ในครอบครัว ลิลิธเป็นภรรยา ชาลี มอร์นิ่งสตาร์คือลูกสาว ความสัมพันธ์อื่นๆ รัสเซลแอนด์ดัสเซลเป็นบอดี้การ์ด แมมมอนเป็นคนรู้จัก ส่วนในด้านพลังและความสามารถ จากคำกล่าวของฟาวติสคือหนึ่งในทีมงานที่สร้าง Hazbin Hotel Plot เขาได้กล่าวว่าตัวของ Lucifer และชาลีนั้นมีความสามารถในการเรียกปีกออกมาบินได้ พลังของทูตสวรรค์ตามที่คุณวิซซี่ป๊อปได้กล่าวฐานะทูตตกสวรรค์อย่าง Lucifer นั้น มีพลังแข็งแกร่งมากและมีอิทธิพลเหนือปีศาจในยุคของเขา ส่วนความสามารถทางดนตรีตัวของ Lucifer ก็เช่นเดียวกับชาลีคือ ชอบร้องรำทำเพลงเป็นชีวิตจิตใจ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย นี่เป็นครั้งแรกที่ลองเอาของแฟนดอมมาเป็นข้อมูลเรียกน้ำย่อยไปพลางๆก่อน ถ้าคิดเห็นว่ายังไงสามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับคุณผู้ชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางเรา ALONGETHER สำหรับวันนี้พวกเรา ALONGETHER ขอลาไปก่อน เจอกันในประวัติตัวละครคลิปหน้า ทุกท่าน ฝันดีนะครับ